สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Tower of Fantasy นั่นเองนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัวของการเล่นแท้งนะครับใน Void Abyss ที่เป็นชั้นสุดท้ายเนาะก็คือชั้นที่ 6 นั่นเอง ว่ามีแนวทางในการไปแท้งไปหมุนบอสยังไงบ้างนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำกันเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเล่นแท้งในตอนที่ลง
敬礼の練習。不破隊長なら何点をつけるでしょう。
Void Abyss นะครับคือเรากดมาแต่ buff tank เนาะก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ ยังไงก่อนจะเริ่มกันขอฝากร้านสปอนเซอร์ด้วยนะครับร้าน The Hunt Shop ให้บริการรับเติมเงินเติมเกมราคาถูกปลอดภัย 100% ใครที่จะสนับสนุนกันเนี่ยก็สามารถไปใช้บริการกับทางร้านได้นะครับ มีให้เติมหลายรูปแบบเลยนะครับ ทั้งเติมใส่ UID หรือว่าจะเป็นให้ทางร้านเนี่ยเข้าไปกดในเกมเองก็ได้เช่นกันนะครับ ราคาถูกกว่าเติมแบบ UID อีกด้วย ที่สำคัญเลยคือปลอดภัย 100% นะครับ ไม่ต้องกลัวมีปัญหาในภายหลัง ก็ยังไงฝากไปใช้บริการกันได้นะครับกับแอดไลน์ The Hunt Shop ก็มาครับมาเริ่มกันก็ คือแน่นอนเนาะเราจะเล่นแท้งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู recommend ต่างๆของเรากันก่อนนะครับ ก็อุปกรณ์ที่เราจะเอาไปใช้สำหรับคนที่เล่นเป็นแท้งเนี่ยผมคิดว่าควรที่จะมีเป็น ซากินะครับในระดับ 3 ดาวขึ้นไป เพราะว่าเราจะได้ดึง aggro บอสได้ตลอดนะครับ จากการกดตีค้างเนาะชาร์จฟันนะครับ เอา Surge ให้โดนเพื่อที่ดูดมอนได้ดูดบอสได้นะครับ ทุกๆ 5 วิอันนี้สำคัญมากนะครับควรมีซากิในระดับ 3 ดาวขึ้นไป พออยู่ไม่ต้องไปถึง 5 ดาว 6 ดาวครับ มีเยอะก็ดีแต่แค่ 3 ดาวก็เพียงพอ ซึ่งคนเล่นแท้งส่วนใหญ่ก็น่าจะมีจุดนี้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอันนึง ก็เน้นใส่มาเพื่อให้มันติดเป็น role tank ของผมก็ติดเป็นเมอริลมานะครับ จะใช้ฮิวมาก็ได้นะ มันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ หลักๆ คือใช้ตอน discharge เพื่อพังเกราะหรือว่าเบรกโล่ของบอสแค่นั้น ก็เดี๋ยวจะได้เห็นกันใน gameplay เนาะ อันสุดท้ายอันนี้เหมือนจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ เอาไว้แบบเพิ่มความต่อเนื่องให้เรานะครับ แล้วก็ จะว่าไงล่ะก็มีของซากิเนี่ยก็คือถ้าได้เป็นเซต อาวุธที่เป็นสันพองน้ำแข็งจะดีมากๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้ C1 ให้มันติดด้วยเนาะ ตัวของกลุ่มดาวที่1เนี่ย reset skill เนี่ยต้องเป็นสันพองน้ำแข็งนะครับ ก็ถ้าอันนี้เราใช้เป็นฮิวมา หรืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่ธาตุน้ำแข็งเนี่ยอันสุดท้ายควรเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ ใช้เป็นโคโค่ลิเตอร์อะไรก็ได้ครับฮิวได้เล็กๆเนาะ ของผมจะเล่นเซตนี้ คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะมีติดกันหมดแล้วมั้งสำหรับเมอริลนะครับ เอาไปด้วยแล้วกันให้มันเป็นสันพองน้ำแข็ง อันนี้จะได้ฟรีสไตล์หน่อย ของผมเองเนี่ยผมใช้ซีโร่เพราะว่าอาศัยว่าคอย heal ช่วยเพื่อนด้วยนะครับ ด้วย buff ที่เราเก็บมามันจะมี heal แล้วเพื่อนได้ความสามารถต่างๆเพิ่มเดี๋ยวจะไปดูกันเนาะก็แต่อันนี้ไม่ได้ fix มากนะครับ ใช้เป็นหลินหรือเป็นอะไรก็ได้นะ จริงๆแล้วเอามาเพื่อให้เรากด skill ได้บ่อยๆ เพื่อที่ให้ซากิมันรีเราจะได้กดดูดบอสได้ อะไรประมาณนั้นแต่อย่างของผมเองเนี่ยใช้ซีโร่เนาะ เรื่องของสวมใส่นะครับ แน่นอนครับสายแท้งสไตล์ซากิเนี่ยเราจะอัดแต่เลือดนะครับ ก็คือพวกของพวกนี้ไม่ได้คัดอะไรเลย ผมดูว่าอันไหนเลือดเยอะสุดเอามาใส่ อันอื่นผมไม่สนใจสักอย่างเลยนะครับ ต้านทานผมก็ไม่ดูผมดูแค่เลือดเลยครับ เอาเลือดเยอะอย่างเดียวเพราะว่าก็ เท่าที่ตัวผมใส่แล้วมันมีอยู่เนี่ยก็จะมีเลือดยืนเมืองอยู่ที่ประมาณ 1,370,000นะครับแถวๆนี้อ่ะตัวนี้ยืนเมืองเลือดผมจะอยู่ประมาณนี้เนาะอ่ะเรื่อง recommend ตัวของ Stat เรากับของที่เราควรจะมีไปก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ อีกเรื่องหนึ่ง relic ทีนี้พอเราเล่นแท้งนะครับ มันจะไม่ได้เหมือนตัวการเล่นพวกสายโจมตีหรือว่าสาย support เนาะ <coughs> เราจะจัด relic ไปเพื่อไป support เพื่อนนะครับ ก็ ใช้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวของหลุมดำอันนี้เนาะเอาไว้วางใส่บอสเพื่อที่ให้บอสโดนโจมตีแรงเมื่ออยู่ในอาณาเขตนะครับ กับ โล่ อันนี้ผมเอาติดไปเพื่อที่ไว้วางให้เพื่อนแหละ คนที่เล่น damage ที่เป็นสาย melee คลุกวงในอยู่กับเราอย่างเงี้ยครับเขาจะได้เดินเดินผ่านไปผ่านมาเอา buff จากโล่ด้วย ถ้าใครมีโล่5ดาวนะ ก็ตรงนี้จริงๆไม่ได้ fix มากนะครับ แต่ของผมใช้แบบนี้เนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู buff กัน ทีนี้เรื่องของหน้า buff นะครับจะเริ่มสำคัญแล้ว ก็ เล่นแท้งเอาจริงๆต้องบอกก่อนว่า buff ที่มันเหมาะกับสายแท้งจริงๆอะมันก็มีไม่ได้เยอะนะครับ จะเน้นเป็นพวกเพิ่มเลือด แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันอะไรแถวๆนั้นใช่ไหมมันจะมีเลือกเพิ่มพลังป้องกันตามธาตุเนาะแต่ทีนี้ตัวที่มันยากจริงๆก็มีแค่เจ้าไกอาในด่านที่ 6 เท่านั้นก็สำคัญที่สุดที่ทุกคนควรจะมีติดไว้นะครับก็คือเจ้านี่ Mechanical Core นะครับเป็นเพิ่มเลือดและก็กันกายภาพ เพราะว่าบอสโจมตีเป็นกายภาพนั่นเองนะครับอันนี้ มีแล้วอัปเกรดให้เป็นสีฟ้ากันให้ได้นะครับใครที่ไม่ใช่สายแท้งเนาะเอาให้เป็นสีฟ้าขึ้นไปสายแท้งเองก็ได้ก็ดีครับ
隊員の顔をミラポリス市民に知ってもらわないと。
ผมเองเนี่ยเพิ่งหาเจอก็เลยมีแค่สีเขียว อันนี้ย้ำว่าควรมีทุกคนนะครับ ตัวคนที่เล่น damage หรือว่าคนที่เล่น support เองก็ควรมีนะ ช่วยเพิ่ม การอยู่รอดให้เรานะครับ ยืนอยู่ใน fight ยืนชนบอสได้นานขึ้นนะครับ มันช่วยได้เยอะจริงๆ อัพเป็นสีฟ้าได้ยิ่งดีนะครับ แล้วก็ได้เลือดด้วย อันนี้สำคัญแล้วก็คนเล่นแท้งเนาะอีกหนึ่งอันที่สำคัญก็คือเจ้านี่นะครับ Armor in Layer ก็ได้เลือดนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่เราฟาร์ม buff อยู่ยิ่งเราฆ่ามอนได้เยอะๆ ก็จะได้ค่าต้านทานเพิ่มก็คือเพิ่มความถึกของเรานั่นเองครับ
敬礼の練習。不破隊長なら何点をつけるでしょう。
สูงสุด 15 stack ประมาณนี้เรื่องของ buff ที่เหลือเนี่ยผมติดมาเพราะว่าเผื่อเอาไว้เล่นเป็น support ด้วยนะครับ คือผมจะเล่นได้ทั้ง support แล้วก็เล่นแท้งแล้วก็อันนี้ลืมเล่นแท้งอันนี้สำคัญ ให้เจอเอาไปด้วยตีโล่แรงนะครับ ได้เลือดด้วยนี่ผมอัพมาเป็นสีม่วงเลยก็คือเราได้เลือดเพิ่มถึง 30% นะครับ แล้วก็มีความสามารถในการ เบรกกอบอสเพิ่มขึ้นอีกถึง 350% เลย ที่ขั้นแรกก็ได้ 200 แล้วครับ หาให้ได้ มีแค่สีฟ้าก็ใช้สีฟ้าก็ได้ครับ ที่เหลือก็อะไรก็ได้แล้วไม่ได้ fix มากครับ ตามมีตามเกิด อย่างอันนี้ผมก็เอาติดไว้กันตายเปิดเจอก็เลยเอามาติดไว้หน่อย ได้เลือดนะครับ แล้วก็กันตายเนาะ อันนี้เพิ่มดาวก็สำหรับคนที่มีอาวุธดาวไม่ตันอ่ะ เอาไว้ก็ดีนะครับ แต่ไอ้ที่ผมเอาไปเซตเนี้ยผมดาวตันหมดแล้ว
敬礼の練習。
แต่จะขายทิ้งก็ยังไงยังไงอยู่เผื่อเราเล่น sup
不破隊長なら何点をつけるでしょう。
เซต support ผมดาวไม่เต็มไง ก็เลยเอานี้มาเพิ่มดาวครับ ใครที่ใช้อาวุธที่มันดาวตันอยู่แล้วก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับ จะได้มีช่องไว้ใส่อย่างอื่นเพิ่มเนาะ ส่วนที่เหลือเป็นพวก buff heal และอย่างที่บอกไปเหตุผลที่ผมใช้ซีโร่นะครับ เพราะว่าผมมีเจ้าพวกนี้มาก็คือเมื่อเรา heal เพื่อนแล้วเนี่ย อันนี้เพื่อนได้ความต้านทานเพิ่มนะครับ ได้ resistance เพิ่ม ทุกคนเลยเพื่อนได้หมดนะครับแล้วก็อันนี้เมื่อเรา heal เพื่อนเพื่อนได้ damage เพิ่มผมก็เลยใช้เป็น zero นะครับเพื่อที่มีจังหวะ discharge จังหวะกดใช้ skill heal เพื่อนแล้วเพื่อนน่าจะได้ damage ด้วยนะครับอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะเรื่อง buff แถวๆนี้ทีนี้สำหรับสายโจมตีก็เมื่อกี้บอกไปแล้วทุกคนที่ควรมีกันนะคือเจ้านี่ น่าจะอันเดียวแหละผมคิดว่าน่าจะพอให้รอดตายได้แล้วถ้าใครมีแล้วอัพเป็นสีฟ้านะตัว damage ก็เล่นพวกของเพิ่มพลังโจมตีกันไปแหละเนาะหลักๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับ buff ปาดคอ Obliterator ควรมีกันสำหรับการไปลงนะควรมีสัก1คนเป็นอย่างน้อยนะครับจริงๆมันก็ต้องการแค่คนเดียวแหละแต่เผื่อคนที่มีพลาดตายไง
隊員の顔をミラポリス市民に知ってもらわないと。
ก็มี2ก็ได้นะครับ ปาดคอมียิ่งเยอะยิ่งดีนะครับเอาขั้น2ก็จะได้เป็น 20% ก็คือ1หลอดสุดท้ายของบอสเนาะเพราะว่า บอสมันเลือดค่อนข้างเยอะครับถ้าเราไม่ได้ปาดคอช่วยเนี่ยมันจะ ฆ่าไม่ทันเวลานั่นเองเนาะอ่ะทีนี้ก็แถวๆนี้นะครับสำหรับการเตรียมตัวของเรานะในการเล่นแท้งเนาะทีนี้ในระหว่างที่เราลงไปฟาร์ม buff นะครับ damage เราจะไม่ค่อยมีก็เน้นให้เพื่อนช่วยกันให้ไวที่สุดก็ตอนที่ผมลงเนี่ยผมจะเปลี่ยน preset เราสามารถเปลี่ยน preset ข้างในได้ นะครับแล้วเปลี่ยน preset ให้มันแบบพอมี damage ไปไล่เก็บ stack ตัวของArmor Layer ที่เราเอามาหน่อยนะครับให้พอฆ่ามอนได้บ้างอะ แน่นอนว่าเราฆ่าไม่เร็วหรอกแต่ก็ยังพอฆ่าได้เราต้องเก็บ stack ทีนี้คนที่เล่นสาย damage ให้เขาช่วยกันรีบวิ่งครับรีบฆ่ามอนเก็บ buff ให้ไวที่สุดเพื่อที่เราจะได้มีเวลาตีบอสได้นานขึ้นเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญคืออาหารกินอาหารได้นะครับ เรื่องของ ใครรู้ตัวว่าแบบบางเกินไปอยู่มี buff เท่านี้แล้วก็ยังไม่รอดก็กินอาหารกันกายภาพเพิ่มเข้าไป คนทำ damage ถ้าคิดว่าไม่ตายแล้วกิน buff อาหาร damage ได้นะครับไปกินข้างในห้องบอสได้นะครับ ไม่ใช่สิกินก่อนจะ warp เข้าห้องบอสได้ฟาร์ม buff เสร็จจ่าย buff กันเสร็จแล้วก่อนจะ warp เข้าห้องบอสกินตอนนั้นก็ได้ครับเพื่อที่เวลา buff จะได้อยู่นานๆเนาะอ่ะรวมๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู gameplay ข้างในกันเลย ก็อันนี้ก่อนเข้ามาผมก็ใช้ preset ที่เป็น damage ธาตุไฟเนาะตัวของ Awake หรือว่าปลุกพลังเนี่ยใช้ของซากินะครับเล่นแท้งเนาะในนี้เราเปลี่ยนปลุกพลังไม่ได้นะครับก็เลยก็ทำอะไรไม่ได้ครับตรงนี้ อ่ะ เนี่ยเราก็พยายาม ทำ damage นะครับฆ่ามอนบ้างนะครับเพื่อที่เก็บ stack ตัวของLayer Armor เนาะอย่างน้อยเราได้ค่าต้านทานเพิ่มครับจะได้หนาๆหน่อย ก็สูงสุดมันได้15 stack ต่อตัว ก็คือมันจะได้1 stack ต่อตัวนะครับก็ของผมเองเนี่ยผมจะไม่ได้เอาอะไรเยอะมากครับ เน้นแค่ตีมอนสัก wave 2 wave ก็พอแล้วเอาให้มันได้มอนสักแถวๆเกือบๆ10ตัวก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ อันนี้แล้วแต่ถ้าใครขยันตีก็ลองตีดูแต่ผมคิดว่า ด้วย stat ของตัวผมเองเนี่ยมันนานครับเราตีมอนไม่ค่อยตายก็เลยแบบไม่ได้อยากตีเยอะ แต่นะคุยกับเพื่อนจะดีนะครับพยายามให้เพื่อนช่วยกันวิ่งมาหาเราให้เจอ อันนี้เราเจอ buff ก็พยายามตีๆไปครับอ่ะ ก็ประมาณนี้ตอนนี้เราพยายามใช้เวลาให้ไวที่สุดนะครับในการเก็บ buff เนาะคนที่เขามี damage อย่างเงี้ยต้องบอกเขาให้รีบๆช่วยกันปัดๆเก็บ buff เพราะว่าเราต้องการเวลาไปตีบอสให้เหลือนานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ เสร็จแล้วก็มาจ่าย buff ครับ ก็คุยกันเนาะใครเล่นธาตุอะไรนะครับ แนะนำว่าตัว damage เนี่ยธาตุไม่ควรซ้ำกันนะครับ มันจะได้แบ่ง buff กันได้เนาะ มันจะได้ไม่ต้องมาแย่ง buff กันน่ะ แล้วก็ของผมเนี่ยผมจะติดเอาไว้แค่ ดึง aggro บอสเนาะ ก็คือไอ้เจ้า buff ที่ทำให้เราดูดบอสได้แค่นั้นแหละ อันเดียวเลยครับ ที่เหลือก็แบ่งเพื่อนไปให้หมดเลย แล้วก็นี่เปลี่ยน preset กลับนะครับให้เรียบร้อย เปลี่ยนได้เนี่ยก็คือเปลี่ยนทั้ง preset ของชุด แล้วก็ preset ของอาวุธที่เราเซตไว้นะครับ กลับมาเป็นโหมดแท้งของเรา ตอนนี้ผมก็รอเพื่อนส่ง buff warrior ให้นะครับ ไปรอที่ห้องบอสได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ทุกคนน่าจะเข้ามาพร้อมกันแล้วครับ เวลาถือว่าไม่ได้เร็วมากนะครับ เริ่มเนี่ยประมาณเนี่ยเหลืออีก 11 นาที 40 วินะครับ ปึ๊บ ก็มาถึงกด skill เพื่อดึง aggro บอสเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับพาบอสวนครับ ถ้าบอสเล็งเราอยู่นะครับ พาบอสวนแล้วก็อย่าลืมคอยชาร์จฟันทุกๆ 5 วินะครับ เนี่ยเพื่อเอาให้ Surge โดนบอสเนาะ แล้วบอสเขาก็จะได้ยังเล็งเราอยู่นะครับ ก็คอยดูกัน ไปเรื่อยๆ ไอเรื่องการพาบอสวนเนี่ยมันแล้วแต่สไตล์คนนะครับ คือไม่ต้องพาวนก็ได้ ถ้าเราแทงแล้วก็ทำให้บอสไม่ตีเพื่อนเราได้อะแต่ผมมองว่าถ้าเราพาวนได้เนี่ยมันก็มีเป็นจังหวะให้เพื่อนได้ตีฟรีแบบนี้ครับ แล้วก็จากที่ลองมาวนนานๆไม่ได้นะ ถ้าวนนานมากเกินไปบอสรีเลือดนะครับ ก็เอาแค่พอประมาณ อันวันนี้คือจะมาแนะนำ trick นี้ให้ครับ ผมลองแล้ว ตาไหนเราวนได้เทพๆ คือวนได้รัวๆนี่คือสักพักหนึ่งอะบอสจะรีเลือดครับ เพราะว่าบอสไม่ได้ตีเราเลย ก็จะประมาณนี้นะครับจังหวะเบรกโล่ก็จัดไปครับ แล้วก็เรื่องของการใช้เมอริวเนาะ จากการสอบถามมาหลายๆคนที่เขาเล่นตัว damage เนี่ยเขาไม่ชอบให้เรา discharge เมอริวก็ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ มันขวางทางเขาเนาะ นู่นนี่นั่น ก็เลี่ยงได้ก็อย่าไปเสียบ discharge เมอริวครับ ก็ใช้ซากิตีหรือเมอริวยิงคลื่นดาบแล้วก็ปั่นๆเอาครับ เนี่ยอันนี้ผมวนให้ดูอีกทีครับ ก็ถ้าเริ่มวนบอสได้นะครับของผมจะนับตัวของการชาร์จฟันที่เป็น Surge เองเนี่ยประมาณ 3 ครั้งนะครับ พอเราวนได้แล้วเนี่ยก็คือเนี่ย ครบ 5 วิใช่ไหม Surge ไปทีนึงอะผมจะใช้ประมาณ 3 ครั้งครับเต็มที่เท่าที่ลองๆมานะ เอาแค่ประมาณนี้พอครับ จากนั้นก็หันหน้าไปให้ออกจากเพื่อนนะครับ แล้วก็ ดูดเฉยๆเอาครับจะดูดเฉยๆหรือว่าจะเป็น discharge zero ก็ได้นะครับ กันเอาไว้เดี๋ยวเผื่อนานเกินไปเดี๋ยวมันจะรีนะครับ อะไรประมาณนี้ แค่นี้ก็คิดว่าเป็นจังหวะให้เพื่อนได้ตีฟรีที่ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็แถวๆนี้ตัวของบอสเนี่ยมันจะมีท่าที่ว่าเวลาที่มันกระโดดแล้วเนี่ยมันจะทุบพื้น4 ครั้งเนี่ย 1 2 3 4 แล้วก็จะเป็นตีโล่ครับ จังหวะนี้คือเรากัก discharge เอาไว้นะครับ แนะนำว่าให้กักตัวของเกจ Discharge เอาไว้เพราะว่าเนี่ยเราจะได้เอามาใช้ในการเบรกโล่ได้ง่ายๆไอเรื่องตัวของเบรกโล่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะต้องมีกันกี่คนนะไอเจ้า buff ตีโล่แรงเนาะอันนี้ผมคนเดียวเป็นระดับสีม่วงคิดว่ามีกันสัก2คนก็ดีครับเรื่อง เอฟเฟกต์ buff ตอนที่ต้องใช้ในการเบรกก่อนเนาะเพราะคิดว่าถ้าไม่มีเลยไม่ทันนะ อันนี้ลองไปคุยกับเพื่อนในทีมกันดูนะครับก็ประมาณนี้เนี่ยพอทำเสร็จปั๊บแล้วก็คอย surv เรื่อยๆครับหน้าที่ของแท้งเนาะพยายามแท้งเอาไว้ครับให้บอสเขาไม่ตีเพื่อนเราไม่ได้ แต่มันก็จะมีบางจังหวะที่มันมีหลุดไปบ้างแหละก็รีบกลับไปตีค้างใส่หรือกด skill ดูดกลับมาที่เราให้ได้ครับ เนี่ยการวนบอสเนี่ยจะช่วยได้เยอะครับผมมองว่ามันช่วยให้เราได้ตีฟรีก็ชิลดีนะครับ ทีนี้ก็ที่เหลือก็อยู่ที่ตัว damage แล้ว คือเล่นแท้งมันแอบง่ายนะตรงที่ว่าเราไม่ต้องเดือดในการทำ damage อะไรมากนะครับแค่โฟกัสในการแบบเนี่ยพยายามทำให้บอสไม่ตีเพื่อนเราให้ได้มากที่สุดแค่นั้นเลยครับที่เหลือเป็นหน้าที่ของ sup กับตัว damage แล้วที่เขาจะต้องจัดการเรื่องของการดูแลกันเองเรื่องของการทำ damage กันเองเนาะคือเราไม่ตายอยู่แล้วครับในการที่เราเป็นแท้งเอาเลือดมาขนาดนี้หนามาก แล้วของผมเองเนี่ยมีจังหวะผมก็ได้ใช้ Discharge Zero พยายามให้โดนเพื่อนนะครับด้วย buff ที่เราเอามาเนาะ ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็วนไปเรื่อยๆครับทีนี้ถ้าไม่ผ่านก็คือ damage ไม่พอ แค่นั้นเลย ไม่ผ่านคือ damage ไม่พอเนาะก็เป็นเรื่องของตัว DPS แล้วครับที่เขาจะต้องมี buff ที่ดีขึ้นมีของที่แรงขึ้นมาในการช่วยให้ผ่านกันนะครับ ก็ประมาณนี้คิดว่าสำคัญทุกตำแหน่งครับอันนี้เราจะต้องมีแท้ง1ตัวมี sup 1ตัวเท่าที่มาลองมาลงนะแบบเล่นแท้งคนเดียวไม่รอดมี sup แค่คนเดียวก็ไม่รอดเล่นแบบแท้ง1 DPS 3หรือว่า sup 1 DPS 3เนี่ยไม่ผ่านผมมองว่ายังไงก็ต้องมีแท้งครับในการสู้กับเจ้าตัวนี้นะ ในคลิปนี้ก็มาแนะนำกันประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็มาแนะนำกันนะสำหรับคนเล่นแท้งนะครับแล้วก็ตัวของ buff ต่างๆที่ควรจะมีเนาะแล้วก็ comp ทีมด้วยนะครับ ก็บอกไปแล้วเนาะตัวของทีมคนที่เล่น damage เนี่ย ก็ควรมีนะตัวของ buff กันกายภาพนะครับผมว่าควรมีทุกคนเพราะเจ้าตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะตีเป็น AOE มันตีวงกว้างนะครับต่อให้เราแท้งดีแค่ไหนเนี่ยมันก็มีโดนแน่นอนเพื่อนนะจะได้ save ตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะครับควรมีกันทุกคนนะ อ่ะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะ skip ข้ามไปดูตอนจบให้เลยนะว่า แก๊งเนี้ยมีทำ damage ไปแล้วเนี่ยเวลามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
手際よく行きましょう。
はあ、限界を超えて。はあ、無我の境地。精神集中。はあ。